นี้เราก็มาอยู่ที่ฟาร์มดีไซน์นะครับ นี่คือเมนูของตองนะครับ ชาเขียวมัทฉะ
อืม
ข้างบนคือบราวนี่หรือว่าอะไรฮะบราวนี่ข้างบนนะ
บราวนี่นะคะ
ลักษณะเป็นชาเขียวปั่นนะครับข้างบนเป็นบราวนี่
เออ บราวนี่นะคะ
ร้านฟาร์มดีไซน์นะครับ
เดี๋ยวลองชิมนะคะ ลงไป
ลองชิมนี่ครับอร่อยไหมฮะ อือหือ
มันชาเขียวเน้นๆเลยอ่ะ
ถูกใจไหมครับ
อร่อยนะคะถูกใจ
และนี่คือเมนูของผมครับ
เออสตรอเบอรี่ไหนขอแอบชิม
วิ่ง สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ครีมอยู่ข้างล่างแล้วข้างบนเป็นน้ำปั่น
อืม เออ
ผมจะลองกินให้ดูครับ
อ้าว อ่ะ
เมนูของผมครับ
ไหนวันนี้เธอสั่งอะไรนะ
วันนี้เมนูของผมครับ
คืออะไรอ่ะ
กินยังไงให้ไม่อ้วนเอ้ยกินยังไงก็อ้วนครับ
อืม
นี่เป็นสตรอเบอรี่ครับปั่นผมมาจำชื่อเมนูไม่ได้ผมจิ้มเอาอีกแล้วนะ
อืม เออแล้วก็จิ้มเอาอย่างเดียว
สายผมคือไม่เคยอ่านเมนูครับข้างบนเนี่ยมันเป็นน้ำปั่นนะครับเราลองดูหน่อย เป็นนม เฮ้ย มันกรุบๆอ่ะ กรุบ
ไหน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  อืม ใครบอกไม่อ้วนไม่ไม่เชื่อนะคะ
อืม
กินยังไงอ้วนแน่นอนนะคะ
ถูกใจอีกแล้วครับของหวาน
อืม
สตรอเบอรี่
อ
อืมื
ม
อันนี้เป็น ผมอ่านอยู่เป็นมัทฉะ มัทฉะชาเขียว
อืม
จำได้คร่าวๆครับส่วนมากก็จิ้มอย่างเดียวแต่ผมไม่ชอบชาเขียวแล้ว
เออ
กินได้ ก็เหมือนชาเขียวแหละ ปั่น
อืม
แต่ผมอยากลองบราวนี่
กินอันนี้
อืม
เออ ตักมาใส่กัน
อันนี้อร่อย
เออ
อืมนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆหวานๆอืม
อืม ก็ตักออกมากินในนี้เลย เออ ตักมาไว้ในนี้แหละ
อุ้ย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 
อืม
very good อร่อยกินต่อกันครับ